สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สวนหลังบ้านนะคะ วันนี้เราอยู่กันในป่ายางนะคะ อันนี้คือต้นมังคุดนะคะ ทุกคน แล้วก็อยู่ในป่ายาง คือในสวนบ้านเราเนี่ยทำการเกษตรที่ว่าผสมผสานนะคะ คือในป่ายางเนี่ยมีทั้งต้นมังคุด ต้นลองกอง แล้วก็ต้นทุเรียนนะคะ แต่วันนี้เราเข้าสวนเรามาหยอดน้ำกรดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ อยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหยอดน้ำกรดให้ดูนะคะว่า เวลาหยอดน้ำกรดในป่ายางเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดู น้ำยางกันเลย อันนี้คือน้ำยาง ในถ้วยนะคะ เวลาหยอดก็คือมันจะเป็นน้ำแบบใสๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่น้ำใสๆดิ มันก็จะเป็นน้ำเหลวๆเงี้ยค่ะ ก็จะใส่น้ำกรดเข้าไป ก็คือต้องกะปริมาณน้ำยางกับน้ำกรดนะคะ ก็ใส่ให้มันพอดีกัน แล้วก็คนๆแบบเนี้ย สักพักหนึ่งมันจะแข็งนะคะ มันก็จะแข็งกลายเป็นแบบขี้ยางก้อนนะคะ อันนี้เราก็จะ เดินไป ในป่ายางนะคะ นี่ก็จะเป็น เหลวๆแบบเนี้ยทุกคน ก็จะใส่น้ำเข้าไป อันนี้เดี๋ยวแบมขออนุญาตเอาลงไปคนข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระถางมันไม่ค่อยดีเนาะ หลังจากที่คนเสร็จนะคะ อันนี้มันจะเป็นขี้ยางอันเก่าที่เขาทำการแคะออกจากถ้วยนะคะ เราก็จะยัดเข้าไปแบบนี้ ก็คือทีนี้มันก็จะได้เป็นก้อน มันก็จะได้รวมกันนะคะ มาดูกระถางต่อไป นี่มันก็จะเป็นน้ำยางแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเค ก็ใส่น้ำกรดไปแล้วก็คนนะคะ คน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 อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งนะคะ จับตัวกัน เป็นก้อนนะคะ นี่ก็ใส่เข้าไป อันนี้ คือเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเราให้ดู ต้นมังคุดนะคะ ทุกคน อันนี้คือหลังจากที่มันออกลูกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะแตกใบอ่อนละ อันนี้เป็นต้นลองกองนะคะ ต้นลองกองจะเป็นแบบนี้ ก็คือในสวนป่ายางบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ป่าไผ่นะคะ ทุกคนว่าป่าไผ่เนี่ยมัน มีหน่อไม้ออกมาเป็นยังไง ป่าไผ่บ้านเราคือ ป่าไผ่หวานนะคะ โอเค เราจะพาเดินไปดู อันนี้คือต้นลองกองนะคะ ต้นนี้ใหญ่นิดนึง ก็เวลาเก็บก็คือต้องปีนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปตัด มันก็จะเป็นลักษณะแบบพวงๆตามกิ่งเนาะอันนี้แบบ เหยียบกิ่งไม้นะอันนี้เป็นคลิปแบบ พาเดินเข้าป่าเลยนะทุกคนนี่ อันนี้คือป่าไผ่ นี่คือป่าไผ่บ้านเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหน่อไม้เนี่ยมันเป็นยังไง เวลาอยู่ในกอนะคะอันนี้เป็นกอที่แบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ โอเค อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแขนงนะคะ แขนงอันนี้คือเรายังไม่ได้ตัดแต่งกอนะคะมันก็จะรกๆแบบเนี้ย จะไปเดินหาดูหน่อไม้กันโอเคแบมเจอหน่อไม้ละ หน่อไม้ พอมันไม่ได้ตัด คือปกติแล้วเนี่ยในต้นเนี่ยมันก็จะยาวประมาณขนาดนี้ ถ้าไซส์ประมาณขนาดนี้เราก็จะตัดขายแล้วแต่เนี้ยคือไม่ได้มาดูนาน มันเกิดอาการคือบินนะคะเห็นเขาเรียกว่ามันบินนะทุกคนมันก็จะ ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นต้นอ่อนใหม่แบบนี้นะคะก็คือตอนนี้เราก็เลี้ยงลำไปนี่แต่เราเจอต้นที่แบบ สามารถตัดได้แล้วก็คือต้นนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดได้แล้วแต่ว่าก็จะ ยาวไปนิดนึงนะคะไม่เป็นไรก็จะยาวไปนิดเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นอันนี้ไหม มันจะยาวไปนิดนึงนะคะ ก็คือก็ต้องมีการแบบตัดทิ้งแต่ว่าไซส์ที่ได้ก็จะเป็นไซส์นี้ เนี่ยไซส์เนี่ยคือตัดได้เลยนะคะโอเคอันนี้คือป่าไผ่ บ้านเรานะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะแบมจะพาไปดู คลองหลังบ้านนะคะว่าหลังบ้านเราเนี่ย มีน้ำคลองไหลด้วยนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกหนักเนาะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปหยอดกรดให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ดูคลองหลังบ้านเนาะ อันนี้คือคลองหลังบ้านเรานะคะทุกคน อากาศดีมากนะคะแล้วก็คือ น้ำไหลแรงมากนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกไปไม่กี่วันนี้นะคะ เมื่อวานไม่ได้ตกแต่ว่าน้ำมาแรงมากเลยอากาศดีมากค่ะ ฟังเสียงน้ำไหลนี่คือแบบ วิวดีเนาะ นี่ น้ำก็จะไหลไปตามสะพานเลยนะคะอันนี้ แต่อันนี้คือน้ำ ผ่านคลองหลังบ้านเรานะคะ แต่ก็คืออากาศดีมาก อากาศเย็นนะคะวันนี้ก็ไม่เช้าแล้วนะสายละ 10 โมงกว่าละที่แบมมาอัดคลิปเนี่ยนะคะ โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะฝากภาพทิ้งท้าย กับ น้ำไหล ในคลองหลังบ้านนะคะสวัสดีค่ะ